ถ้าอย่างแรง
เอาสีฟ้าไหม เอาสีฟ้าไหม
อ๋อป้ายซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าวางข้างบนจะเด่นกว่านะถ้าไม่มีทรัพย์สินเยอะ
เก่าหน่อย ไปตรงไหนครับ
ออกเราเล่า
ถอดมาจากหวาน
เจ้า
จ้ะ
สื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลง ผลการปฏิบัติการร่วม ของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับทางทั้งฝ่ายทหารนะครับฝ่ายปกครองนะครับ เจ้าหน้าที่ของ DEA นะครับ
ฟ้าสางที่เชียงใหม่นะครับเมื่อวันที่ 30 มีนาคมนะครับที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสืบเนื่องจากว่าเมื่อประมาณวันที่ 27 นะครับ 27 สิงหาคมเครือข่ายว่ายังมีผู้เกี่ยวข้องที่สำคัญอีก 4 นายนะครับถ้าดูในผังนี้ก็จะเป็น 1 2 3 สินนะครับทั้งหมดได้ประมาณ 23 ล้าน8แสนบาทนะครับหลังจากสิ้นนะครับก็จะเป็น103 ล้าน8แสนบาทครับจากปฏิบัติการครั้งนี้ครับปส.1 ขอจบการรายงานครับผม
เป็นยาบ้า 1.2 ล้านเม็ดนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ลำเลียงนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ถอนเงินนะครับเพื่อส่งให้กับบริษัท รับฝากส่งสินค้าข้ามแดน
ด้านบนของรถนะครับผม ครับก็จะมีการทำเป็น เซฟนะครับขึ้นมาเป็นช่องลับนะครับ ขออนุญาตนายขึ้นครับ ครับ ความจุของเซฟนะครับก็บรรจุได้ประมาณขึ้นลงที่เป็นการขนยา 11 รอบครับก็รอบที่ 11 ก็คือรอบที่เราจับกุมได้ครับ
รอบเลย
ล้านบาท เคสนี้ก็เป็นกลุ่มที่ลำเลียงครับก็ทำการออกหมายจับแล้วก็ทำการจับกุมตัวได้เมื่อเช้านี้ครับ อันนี้
2565ที่ผ่านมานะครับเจ้าที่ตำรวจสภ.บ้านดู่นะครับได้ร่วมกับ กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5
ด้านล่างเตียงเนี่ยทำเป็นช่องที่ไว้ซ่อนของเตียง
นี่มัน
3.5 เมตรนะครับซึ่งสามารถใส่ได้ถึงประมาณ 23 ได้
ก็ต้องเรียนว่าการต่อไปนะครับในเรื่องของการขยายผลเพื่อยึดทรัพย์กลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ต้องฝากเตือนด้วยในปัจจุบันในเรื่องของ การ วิธีการก็ซับซ้อนยิ่งขึ้นมีของเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลในการสั่งของมีทั้งการใช้ ระบบขนส่งหรือจ้าง
สี นั้นเป็นคดี ไม่ขนเงิน แล้วเห็นเขาเอาเงินซุกซ่อนมายังไงบ้างเวลาข้ามไปฝั่งนู้น นะ
แล้วส่งไปเป็นพัสดุเงี้ยเหรอ
ผล9 ล้าน ขนมาทั้งหมดแล้ว200 กว่าล้านได้เหรอ เงินตรงนี้ยังไม่เคยโดนยึดใช่ไหม ผู้หญิงก็เอาเงินมาฝากนี่ใช่ไหมแต่จริงๆมีหน้าที่เอาเงินเนี่ยไปข้ามไปฝั่งนู้น รับจ้างคน ตู้ไป ซับซ้อนให้
คือเป็นเรื่องของเราติดตามนะครับผลการปฏิบัติจาก7 คดีนะครับที่มีความบางส่วนก็มีความเชื่อมโยงบางส่วนก็ไม่มีความเชื่อมโยงกันแต่ก็ได้ติดตามผลเพื่อขยายผลนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในทางภาคเหนือเนี่ยซึ่งเป็นต้นตอของการลำเลียงนะครับส่งต่อและก็การสั่งการนะครับปัจจุบันเนี่ย มีการใช้ทั้ง ระบบการส่งพัสดุภัณฑ์นะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าการที่จะจ้างวานคน ซึ่งก็ยากต่อการที่จะตรวจสอบแต่ด้วยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เราตรวจสอบ ได้ผลการปฏิบัติในวันนี้นะครับในส่วนของ รายที่เราพบเนี่ยนะครับก็เป็นการขนเงินข้ามแดนนะครับจากการตรวจสอบของ ทาง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะครับ
พฤติการของ กลุ่มที่ขนเงินค่ะเขาทำยังไงบ้าง
เดี๋ยว
ครับก็ วิธีการขนเงินนะครับก็จะเป็นการขนเงินสดนะครับโดยจะมีกลุ่ม คนที่ทำหน้าที่ในการใช้บัตร ATM นะครับถอน ตามตู้ ATM ในพื้นที่ชายแดนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็รวบรวมเงินสดนะครับแล้วก็เอาไป ข้ามแดนโดยวิธีการซุกซ่อนไปกับ พัสดุที่ มีการดำเนินการในการเอาข้าม ในระหว่างแม่สายไปที่ท่าขี้เหล็กนะครับเขาก็จะซุกซ่อนไปกับรถที่เอาบรรทุกข้ามไป
เบื้องต้นจากการสอบสวนว่ามีผลข้าม
คือตัวของผู้ต้องหานะครับที่เรามีการจับกุมนะครับเขาบอกว่า เขาทำทั้งหมด4 เดือนนะครับ ขนเงินสดที่เป็นเงินสดออกไปในประมาณ200 ล้าน
มา200 ล้าน
ครับ
แล้วคนที่ขนก็ต้องรู้จักกับคนที่เป็นเจ้าของเงินหรือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับยังไง
ครับก็ในทางสืบสวนเราก็ทราบว่าเขาเป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกันครับทั้งเจ้าของยาแล้วก็กลุ่มที่ขนเงินสด
เจ้าของบัญชีที่เขาตระเวนกดออกมาจากตู้ ATM เนี่ยฮะเขาเป็นบัญชีม้าบัญชีแอบอ้างบัญชีหลอกมาหรือยังไง
วิธีการได้มาของบัญชีนะครับก็คือเขาจะติดต่อกันผ่านทาง สื่อโซเชียลนะครับก็จะมีคนที่ นำบัญชีนะครับมาขายนะครับมาขายให้กับผ่านทางสื่อโซเชียลเขาก็ติดต่อซื้อขายกันนะครับแล้วก็นำมาใช้เป็นบัญชีม้า
จากการสอบปากคำเมื่อสักครู่นี้ค่ะเขารับไหมคะว่ามีการขนเงินข้ามไป
ครับเขารับ
รับสารภาพ
ครับเขารับสารภาพก็คือเขาซ่อนไปกับรถที่เอาวัสดุส่งของข้ามแดนไป
ก็ได้แรงจูงใจล้านละ 3,000นะครับค่าตอบแทนก็ได้คิดว่าได้ง่ายล้านละ 3,000
อย่างเมื่อสักครู่นี้เห็นเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นเงินค่ายา
อันนี้ก็เป็นเรื่องคำให้การของผู้ต้องหาครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของพฤติการต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
เขานี่ทำมานานหรือยังคะพฤติการ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเท่าไหร่นะ4 เดือนเนี่ย รับว่าขนเงินมาแล้วเนี่ย200 ล้าน
พฤติการลักษณะแบบเดียวกันนี้เท่าที่มีเนี่ยมีเครือข่ายอื่นที่ใช้ลักษณะแบบเดียวกันอีกไหมครับหรือว่านี่เป็นเครือข่ายเดียวที่เจอวิธีการนี้
น่าจะเป็นตอนนี้ก็เรากำลังตรวจสอบอยู่ครับคาดว่ามีอีกนะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรา
แนวโน้มของการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้อยู่ในโซนภาคนี้เป็นหลักหรือกระจายไปยังภาคอีสานข้ามแม่น้ำโขงด้วยเพิ่มเติมหลายยุทธการเกิดขึ้นในช่วงครับ
ไม่ได้ทับซ้อนเชิญ
ครับ
ตอนนี้
ก็ การในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดข้ามแดนนะฮะในพื้นที่ทางภาคเหนือเราเองเนี่ยที่เป็นใกล้กับเราเองเนี่ยก็ยังคงมีความต่อเนื่องนะครับในการดำเนินการขณะเดียวกันที่ทุกหน่วยงานอย่างที่ท่านรอง ผู้การตำรวจแห่งชาติได้พูดอยู่ว่าเราบูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งในด้านการป้องกันปราบปรามของทหารในที่แนวชายแดน และการดำเนินการทางด้านกฎหมายให้เข้มเมื่อมาตรการทางนี้เข้มเนี่ยมันก็จะมีปรากฏไปทางด้านอื่น ก็มีปรากฏข่าว ก็คือทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงที่ผ่านมาก็มีการจับกุมรายใหญ่ที่มาบ่อย ตามต้องบูรณาการพัฒนาการดำเนินประสิทธิภาพในมาตรการป้องกันแล้วก็การดำเนินงานที่เข้มข้นต่อเนื่อง
ทั่วประเทศ
ทั่วไปแล้วครับมีทั้ง
เราพยายาม
ที่ว่า
จะสกัดกั้นการลำเลียงอยู่แล้ว
ความต้องการทางไหนมากนะครับ กระจายส่วนย่อยก็กระจายใน กรุงเทพส่วนกลางนะครับทีก็ข้ามแดนไปยังประเทศที่3นะครับ ปริมาณมากๆ